เทียบสเปครถยนต์ไฟฟ้า 4 รุ่นระหว่าง MG IM6 ZEEKR 7X XPENG G6 และ Tesla Model Y รถยนต์ไฟฟ้างบล้านกลางถึง 2 ล้าน ที่แข่งขันกันดุเดือดที่สุดในไทย ก็ถือว่าหงายการ์ดกันครบแล้วนะครับสำหรับ 4 ตัวเต็ง SUV ไฟฟ้า ในงบล้านกลางแต่ไม่เกิน 2 ล้าน โดยปีนี้นะครับทาง MG ก็หงายการ์ดมาดักรอเพื่อนๆด้วย MG IM6 ที่ทำราคาค่อนข้างดี พร้อมเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่รุ่น Long Range ดัก ZEEKR 7X และ XPENG G6 ที่เปิดตัวตามมาติดๆ แต่ทาง ZEEKR 7X นะครับก็ไม่น้อยหน้าอัดสเปคมาอย่างจัดหนักจัดเต็มเช่นเดียวกัน รวมถึง XPENG G6 นะครับปีนี้ก็เพิ่มรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อเข้ามา แถมทำราคาดีกว่าเดิม แต่เจ้าตลาดในกลุ่มนี้นะครับก็ยังคงเป็น Tesla Model Y อยู่ และทั้ง 4 รุ่นนี้จะมีจุดเด่นจุดด้อยยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มที่ประเด็นแรกครับในเรื่องของดีไซน์ ก็ยังคงบอกคำเดิมนะครับว่าเป็นเรื่องของนานาจิตตัง แล้วแต่ใครจะชอบดีไซน์แบบไหน โดยมิติตัวถังของ MG IM6 จะมีขนาดความยาว 4,904 มิลลิเมตร กว้าง 1,988 มิลลิเมตร สูง 1,669 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,950 มิลลิเมตร ระยะห่างจากพื้นจะอยู่ที่ 161 มิลลิเมตร ส่วน ZEEKR 7X นะครับ จะมีขนาดความยาว 4,787 มิลลิเมตร กว้าง 1,930 มิลลิเมตร สูง 1,650 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,900 มิลลิเมตร ระยะห่างจากพื้นจะอยู่ที่ 173 มิลลิเมตร ส่วนมิติตัวถังของ XPENG G6 นะครับ จะมีขนาดความยาว 4,753 มิลลิเมตร กว้าง 1,920 มิลลิเมตร สูง 1,650 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,890 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับจะอยู่ที่ 175 มิลลิเมตร และ Tesla Model Y นะครับ จะมีขนาดความยาว 4,790 มิลลิเมตร กว้าง 1,892 มิลลิเมตร สูง 1,624 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,890 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับจะอยู่ที่ 167 มิลลิเมตร สำหรับภายในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ผมขอยกมาแค่ MG IM6 และ ZEEKR 7X นะครับ เนื่องจากมีรุ่นย่อยถึง 3 รุ่น ในขณะที่ XPENG G6 และ Tesla Model Y นะครับ มีรุ่นย่อยอยู่ที่ 2 รุ่น โดยรุ่นเริ่มต้นของ MG IM6 นะครับ จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ปรับไฟฟ้า พร้อมระบบนวด พื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ที่ 596 ลิตร และเมื่อพับเบาะนะครับจะจุได้ถึง 1,571 ลิตร ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ 32 ลิตร ภายในห้องโดยสารนะครับก็มีการติดตั้งไฟ Ambient Light ส่วนหน้าจอนะครับจะเป็นจอมาตรวัดพร้อมจอกลางขนาดรวมกันอยู่ที่ 26.3 นิ้ว และคอนโซลกลางนะครับมีจอ control อีก 1 จอขนาด 10.5 นิ้ว ลำโพง 20 ตำแหน่ง มีแอร์หลังนะครับแล้วก็เบาะหลังสามารถปรับได้ ฝั่งของ ZEEKR 7X นะครับ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสังเคราะห์ปรับไฟฟ้า พื้นที่เก็บสัมภาระภายในห้องโดยสารนะครับจะอยู่ที่ 539 ลิตร และเมื่อพับเบาะจะอยู่ที่ 1,978 ลิตร ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ 66 ลิตร ติดตั้งไฟ ambient ภายในห้องโดยสาร และมาตรวัดขนาด 13 นิ้ว จอ HUD ขนาด 36.21 นิ้ว จอกลางขนาด 16 นิ้ว ติดตั้งลำโพงในห้องโดยสาร 10 ตัว มีแอร์หลังนะครับ พร้อมเบาะหลังปรับไฟฟ้า ส่วนภายในรุ่น Long Range นะครับสำหรับ MG IM6 ยังคงเดิมเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ปรับไฟฟ้า พร้อมระบบนวด พื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ที่ 596 ลิตร และเมื่อพับเบาะนะครับจะจุได้ถึง 1,571 ลิตร ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ 32 ลิตร ภายในห้องโดยสารนะครับก็มีการติดตั้งไฟ Ambient Light ส่วนหน้าจอนะครับจะเป็นจอมาตรวัดพร้อมจอกลางขนาดรวมกันอยู่ที่ 26.3 นิ้ว และคอนโซลกลางนะครับมีจอ control อีก 1 จอขนาด 10.5 นิ้ว ลำโพง 20 ตำแหน่ง มีแอร์หลังนะครับแล้วก็เบาะหลังสามารถปรับได้ ฝั่งของ ZEEKR 7X นะครับ มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเบาะหนังสังเคราะห์ปรับไฟฟ้า แต่มีระบบนวดเพิ่มเข้ามา และมีการเพิ่มลำโพงจาก 10 ตัวเป็น 21 ตัวนะครับ ส่วนที่เหลือก็ยังคงเดิม ไม่ว่าจะเป็นไฟ ambient ภายในห้องโดยสาร และมาตรวัดขนาด 13 นิ้ว จอ HUD ขนาด 36.21 นิ้ว จอกลางขนาด 16 นิ้ว ในส่วนของ XPENG G6 นะครับ หลายๆ คนก็ถามว่าภายในต่างกันหรือเปล่า แต่ลองเช็คดูแล้วนะครับ เหมือนว่าภายในทั้งสองรุ่นจะเหมือนกัน โดยเป็นเบาะหนังนัปป้า ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวด พื้นที่เก็บสัมภาระภายในห้องโดยสารนะครับจะอยู่ที่ 571 ลิตร เมื่อพับเบาะจะอยู่ที่ 1,374 ลิตร ติดตั้งไฟ ambient ส่วนหน้าจอนะครับจะมีจอมาตรวัดขนาด 10.25 นิ้ว จอกลางขนาด 15.6 นิ้ว พร้อมลำโพง 19 ตัว มีแอร์หลังนะครับและเบาะหลังก็ปรับได้ ฝั่งของ Tesla Model Y นะครับ จะเป็นเบาะหนังวีแกน ปรับไฟฟ้า พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ จะอยู่ที่ 571 ลิตร เมื่อพับเบาะจะอยู่ที่ 1,374 ลิตร ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับ จะอยู่ที่ 117 ลิตร ติดตั้งไฟ ambient พร้อมจอกลาง 15.4 นิ้ว และจอหลังขนาด 8 นิ้ว ลำโพง 9 ตัว ติดตั้งแอร์หลังนะครับ และเบาะหลังก็ปรับระดับได้ ส่วนรุ่น All Wheel Drive Performance นะครับสำหรับ MG IM6 ยังคงสเปคเดิม แต่ ZEEKR 7X นะครับ จะมีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนัปป้า ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวด ที่เหลือก็จะให้มาเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพง 21 ตัวนะครับ ไฟ Ambient จอมาตรวัดขนาด 13 นิ้ว HUD 36.21 นิ้ว จอกลาง 16 นิ้ว และมีการเพิ่มม่านบังแดดไฟฟ้าสำหรับที่นั่งตอนหลังมาให้ ฝั่งของ XPENG G6 ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนฝั่งของ Tesla Model Y จะมีการปรับลำโพงเพิ่มเข้ามาเป็น 15 ตัว Subwoofer อีก 1 ตัว ที่เหลือก็จะให้มาเหมือนๆกันนะครับ ในฝั่งของขุมพลังและสมรรถนะสำหรับ MG IM6 รุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง โดยมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 295 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร รองรับระยะทางการวิ่งที่ 550 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 5.9 วินาที ฝั่งของ ZEEKR 7X นะครับ ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง โดยมากับมอเตอร์พละกำลัง 422 แรงม้า แรงบิด 440 นิวตันเมตร เคลมระยะทางการวิ่งอยู่ที่ 556 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 6 นาที ส่วนรุ่น Long Range นะครับ ทางฝั่งของ MG IM6 ก็มากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 407 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง เคลมระยะทางการวิ่งอยู่ที่ 750 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 5.4 วินาที ฝั่งของ ZEEKR 7X นะครับ ก็จะมากับมอเตอร์พละกำลัง 422 แรงม้า แรงบิด 440 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง เคลมระยะทางไว้ที่ 730 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเคลมอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ที่ 6 วินาที ฝั่งของ XPENG G6 นะครับ ก็จะมากับมอเตอร์พละกำลัง 218 แรงม้า แรงบิด 440 นิวตันเมตร เคลมระยะทางการวิ่งอยู่ที่ 600 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 202 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 อยู่ที่ 6.7 วินาที ฝั่งของ Tesla Model Y นะครับ ก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 347 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 591 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 อยู่ที่ 5.9 วินาที ส่วนขุมพลังรุ่น All Wheel Drive Performance นะครับ ฝั่งของ MG IM6 มากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 778 แรงม้า แรงบิด 802 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ เคลมระยะทางการวิ่งอยู่ที่ 634 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 อยู่ที่ 3.48 วินาที ฝั่งของ ZEEKR 7X นะครับ ก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 646 แรงม้า แรงบิด 710 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 635 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 อยู่ที่ 3.8 วินาที ฝั่งของ XPENG G6 นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 486 แรงม้า แรงบิด 660 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 575 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 202 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 อยู่ที่ 4.13 วินาที และ Tesla Model Y นะครับ มากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 441 แรงม้า แรงบิด 493 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 762 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน NEDC ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ใน 4.8 วินาที ในส่วนของแบตเตอรี่แรงดันสูงนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นของ MG IM6 จะเป็นแบตเตอรี่ LFP ขนาดความจุ 75 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC สูงสุดที่ 11 กิโลวัตต์ DC Fast Charge ที่ 153 กิโลวัตต์ และรองรับการจ่ายไฟสู่อุปกรณ์ภายนอกหรือว่า V2L นะครับอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ โดยจะมีระบบการจัดการความร้อนของแบตเตอรี่ ส่วน ZEEKR 7X นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ LFP ขนาดความจุ 75 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC สูงสุด 22 กิโลวัตต์ DC Fast Charge อยู่ที่ 420 กิโลวัตต์ รองรับการจ่ายไฟสู่อุปกรณ์ภายนอกหรือว่า V2L นะครับอยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์ ซึ่งมีระบบการจัดการความร้อนของแบตเตอรี่เช่นเดียวกัน ส่วนแบตเตอรี่แรงดันสูงสำหรับรุ่น Long Range ในฝั่งของ MG IM6 จะมากับแบตเตอรี่ NMC ความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC ที่ 11 กิโลวัตต์ และ DC Fast Charge ที่ 396 กิโลวัตต์ รองรับ V2L ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับ และมีระบบจัดการความร้อน ส่วน ZEEKR 7X นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ NMC ขนาด 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC ที่ 22 กิโลวัตต์สูงสุดนะครับ DC Fast Charge อยู่ที่ 420 กิโลวัตต์ รองรับ V2L อยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์ และมีระบบจัดการความร้อน ฝั่งของ XPENG G6 นะครับ มากับแบตเตอรี่ LFP ขนาดความจุ 80.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC สูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ DC Fast Charge สูงสุดอยู่ที่ 451 กิโลวัตต์ รองรับ V2L ที่ 3.3 กิโลวัตต์ และมีระบบจัดการความร้อน ฝั่งของ Tesla Model Y นะครับ มากับแบตเตอรี่ LFP ขนาด 57.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC สูงสุดที่ 7.6 กิโลวัตต์ DC Fast Charge ที่ 175 กิโลวัตต์ ซึ่งก็น่าจะมีระบบจัดการความร้อนนะครับ แต่ว่าทาง Tesla Model Y ไม่ได้เคลมมา ส่วนแบตเตอรี่แรงดันสูงในรุ่น Performance All Wheel Drive นะครับ ในฝั่งของ MG IM6 จะมากับแบตเตอรี่ NMC ความจุ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC ที่ 11 กิโลวัตต์ และ DC Fast Charge ที่ 396 กิโลวัตต์ รองรับ V2L ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับ และมีระบบจัดการความร้อน ส่วน ZEEKR 7X นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ NMC ขนาด 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC ที่ 22 กิโลวัตต์สูงสุดนะครับ DC Fast Charge อยู่ที่ 420 กิโลวัตต์ รองรับ V2L อยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์ และมีระบบจัดการความร้อน ฝั่งของ XPENG G6 นะครับ มากับแบตเตอรี่ LFP ขนาดความจุ 80.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ AC สูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ DC Fast Charge สูงสุดอยู่ที่ 451 กิโลวัตต์ รองรับ V2L ที่ 3.3 กิโลวัตต์ และมีระบบจัดการความร้อน ฝั่งของ Tesla Model Y นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ NMC ขนาดความจุ 75 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับ AC ที่ 11.5 กิโลวัตต์ DC Fast Charge อยู่ที่ 250 กิโลวัตต์ สำหรับช่วงล่างของ MG IM6 นะครับ รุ่นเริ่มต้นจะให้ล้ออลลอยมาที่ 20 นิ้ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ Multi Link พร้อมดิสเบรกหน้าหลัง และระบบบังคับเลี้ยว 4 ล้อ แต่รุ่นท็อปนะครับ จะให้ล้ออลลอยมาที่ 21 นิ้ว พร้อมโช้คถุงลม ส่วน Zeekr 7X นะครับ จะมากับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว ช่วงล่างด้านหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังเป็นแบบ Multi Link พร้อมดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง Zeekr 7X จะไม่มีระบบบังคับเลี้ยว 4 ล้อ แต่รุ่นท็อปนะครับ ก็จะมากับล้ออลลอยขนาด 21 นิ้ว พร้อมโช้คถุงลม ส่วนฝั่งของ XPENG G6 นะครับ จะมากับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ Multi Link ที่มีการปรับจูนใหม่ พร้อมดิสเบรกหน้าหลัง ส่วน Tesla Model Y นะครับ ก็จะมากับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ Multi Link ที่มีการปรับจูนใหม่ พร้อมดิสเบรกหน้าหลัง ถ้าเป็นรุ่น All Wheel Drive Performance นะครับ สามารถเลือกเป็นล้อขนาด 20 นิ้วได้ ในส่วนของราคานะครับสำหรับ MG IM6 ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,299,900 บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปนะครับอยู่ที่ 1,699,900 บาท ฝั่งของ Zeekr 7X นะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,399,000 บาท ไปจนถึง 1,799,000 บาท XPENG G6 ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,349,000 บาท ไปจนถึง 1,489,000 บาท และ Tesla Model Y ราคาเริ่มตั้งแต่ 1,719,000 บาท ไปจนถึง 2,019,000 บาท ไม่รวมออปชั่นเสริม แพ็กเกจและไฮไลท์อื่น ๆ นะครับสำหรับ MG IM6 ก็จะมีเรื่องของระบบเลี้ยว 4 ล้อ และรุ่นท็อปนะครับ ก็จะรวมถึงเรื่องของ One Touch Parking หรือ One Touch Reverse และรุ่นท็อปนะครับก็จะได้เบรก Continental ส่วนแพ็กเกจของ MG ที่มอบให้นะครับจะเป็นการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร ประกันมอเตอร์และระบบขับเคลื่อน รวมถึงแบตเตอรี่แรงดันสูงตลอดอายุการใช้งาน ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรี MG Home Charger จำนวน 1 ชุด พร้อมค่าติดตั้ง และบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนาน 5 ปี ค่าจดทะเบียน กรอบป้ายทะเบียนและชุดพรมปูพื้น ฝั่งของ Zeekr 7X นะครับ ไฮไลท์ก็จะเป็นไฟ Zeekr Stargate และประตูทั้ง 4 บานเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็จะได้เบรก Akebono มาด้วย ส่วนแพ็กเกจที่ทาง Zeekr ให้มานะครับ จะเป็นการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์นาน 8 ปี หรือ 180,000 กิโลเมตร ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 8 ปี หรือ 180,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี ฟรี Home Charger พร้อมติดตั้ง และ Zeekr Voucher 20,000 บาท ฟรีค่าจดทะเบียน ฝั่งของ XPENG G6 นะครับ ก็จะมีเรื่องของ XNGP หรือ XPeng Navigation Guide Pilot ที่มีความโดดเด่น รวมถึงการเคลมการจัดการความร้อนด้วยระบบ XHP 3.0 ส่วนแพ็กเกจที่ XPeng ประเทศไทยให้มานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการรับประกันตัวรถนาน 5 ปี หรือ 120,000 กิโลเมตร แบตเตอรี่แรงดันสูงนะครับ รับประกันนาน 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง Premium Roadside Assistance ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี ฟรี Home Charger พร้อมติดตั้ง และ Portable AC Charger คะแนน Mobilife อีก 6,000 คะแนน ฝั่งของ Tesla Model Y นะครับ ไฮไลท์เด่นๆ ก็จะเป็นเรื่องของเครือข่าย Supercharger ที่น่าจะครอบคลุมที่สุดในตลาดยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงระบบ Autopilot และซอฟต์แวร์ที่ก้าวหน้าที่สุดในตลาดยานยนต์ไฟฟ้า ส่วนการรับประกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 4 ปี หรือ 80,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่และระบบขับเคลื่อนนาน 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตรสำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง และนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบสเปคของรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 4 รุ่น ที่ช่วงนี้ก็ถือว่ามีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สเปคทั้งหมดก็เป็นเพียง spec sheet เท่านั้น หากใครสนใจจริงๆนะครับ ก็แนะนำให้ไปลองนั่งไปสัมผัส หรือว่าลองขับด้วยตนเอง เพื่อเปรียบเทียบว่าตัวเองพึงพอใจรุ่นไหนมากที่สุด เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.